แบบถาวรไปในปี 2561 นะฮะ คนที่ถ่ายคลิปอยู่แถวนั้นก็คือถูกสั่งให้ลบวิดีโอคลิปออกจากโทรศัพท์ แต่กลายเป็นว่าลบมันไม่ได้ทำให้ลืมเพราะอะไรฮะเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีคนที่พยายามไปทำ โมเดลจำลองนะฮะคือมันทำให้มันลบแล้วมันลืมไม่ได้ในยุคสมัยเนี้ยมันก็มีการทำโมเดลจำลองขึ้นมานะครับเราหรือว่ามีการทำเสื้ออย่างเสื้อตัวนี้ฮะ อะไรแบบนี้นะฮะก็กลายเป็นว่าพอคุณไปลบ บางทีการที่คุณไปลบมันอาจจะทำให้คนกลับมายิ่งสนใจกว่าเดิมนะฮะอันนี้ผมกำลังจะย้อนไปสู่ artifact หรือของอีกชิ้นหนึ่งในยุคของคณะราษฎรก็คือหมุดนะฮะ เป็นหมุดทองเหลืองผมไม่แน่ใจไซส์แค่ไหนนะฮะที่หลายๆคนก็ไป search ในภาพน่าจะพอเจออยู่ที่เป็นหมุดที่เขาเรียกว่าหมุดที่ระลึกการก่อกำเนิดและนูนหมุดที่ระลึกก่อกำเนิดและนูนนะครับ ไปฝังตรงลานพระรูปทรงม้านะครับในจุดที่ว่ากันว่าเป็นจุดที่พญาพหลเนี่ยยืนอ่าน ประกาศคณะราษฎรฉบับที่1นะครับในวันที่24มิถุนายนช่วงย่ำรุ่งนะฮะ หมุดนั้นสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่รามนะครับก็เป็นหมุดที่ไม่มีใครสนใจเลยนะฮะ วันที่24มิถุนายนเนี่ยเป็นกิจกรรมเล็กๆเลยที่แบบคนจำนวนหนึ่งไม่ถึง 10-20 คนไม่เกินเนี่ยมารวมตัวตรงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกิจกรรมที่ทำกิจกรรมอยู่นะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่รับรู้หรือเป็นที่สนใจในสาธารณชนนะครับ เราก็จำได้ว่ามาทำกิจกรรมกันแบบเล็กมาก อาจจะเรียกว่าเหงาเลยก็ได้นะฮะ แต่นะครับพอมันมีเหตุการณ์นะครับในปี61ไม่ใช่61ปีไหนนะปี60นะครับ หมุดคณะราษฎรกลายเป็นสิ่งที่เป็นไอคอนขึ้นมาเลยนะเพราะอะไรเพราะมันหายไปแบบลึกลับหายไปโดยไม่มีคำอธิบายนะฮะ กลายเป็นข่าวใหญ่โตนะครับ ตอนที่ผมไปค้นข้อมูลเนี่ยเข้าใจว่าเป็นความบังเอิญก็คือเป็นอาจารย์น่าจะอาจารย์ม.เกษตรเนี่ยแหละสักท่านนะฮะ ให้นิสิตไปทำรายงานนะฮะ พอไปแล้วเขาก็เฮ้ยทำไมหน้าตามันเปลี่ยนไปวะรูปที่เห็นมาตอนแรกเป็นอันนึงแต่พอไปสถานที่จริงมันเปลี่ยนหน้านะฮะ เปลี่ยนหน้าไปเป็นหมุดที่เขาแซวกันตอนหลังว่าเป็นหมุดหน้าใสเพราะว่าข้อความตอนหนึ่งเนี่ยมันบนหมุดมันเขียนว่าหมุด ประชาชนสุขสันต์หน้าใสนะฮะ ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะทีนี้กลายเป็น มีกิจกรรมไปตามทวงถามหมุดนะฮะมีคนไปแจ้งความไปอะไรต่างๆที่สถานีตำรวจว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงคุณเป็นเจ้าที่รัฐไปติดตามหน่อยนะฮะ แล้วก็มีนักกิจกรรมท่านหนึ่งนะก็คือคุณเอกชัยหงส์กังวานนะที่เคลื่อนไหวเรื่องนาฬิกาพลเอกประวิตรนะฮะ คุณเอกชัยแกก็ถึงขั้นประกาศเลยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาแสดงความเป็นเจ้าของหมุดหน้าใสเนี่ยเดี๋ยวแกจะขุดซะเอาออกมาแล้วก็เอาหมุดจำลองไปฝังแทนที่เป็นหน้าตาแบบของเดิมนะฮะ แกเล่าให้ฟังนะผมไปสัมภาษณ์แกตอนที่แกโดนจับอะไรเสร็จแล้วว่าแกถือแบบถือถังปูนถืออะไรเตรียมเลยพอเดินไปแถวๆอยู่แถวๆใกล้ๆถึงจะถึงลานพระบรมรูปแกก็ถูกหิ้วขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็พาไปที่สถานีตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กลายเป็นว่าความพยายามที่จะลบเนี่ย มันทำให้ยิ่งเป็นข่าว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นว่ามีคนไปสร้างเป็นภาพเป็นงานศิลปะเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยคือกลายเป็นว่า ความพยายามที่จะลบมันกลายเป็นทำให้คนรับรู้มากขึ้นแล้วก็เป็นการตอกย้ำ มากขึ้นนะครับ แล้วจุดพีคเกี่ยวกับเรื่องหมุดเนี่ยก็อาจจะต้องมาในปี 63 นะครับที่ มีการสร้างหมุดอีกอันหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นหมุดนี้นะ เชื่อว่าหลายท่านที่ติดตามข่าวสารนะฮะการชุมนุมในช่วงปี 63 เนี่ย ก็น่าจะพอได้เคยเห็นไอ้สัญลักษณ์อันนี้นะครับก็เป็นหมุดที่ถูกดีไซน์ขึ้นมานะฮะมีสัญลักษณ์3นิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร 63 ในเวลานั้นนะฮะ ความน่าสนใจของหมุดนี้อยู่ที่นอกจากไอ้สัญลักษณ์3นิ้วที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชุมนุมเนี่ยไอ้จารึกที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับเขาก็ผมขออนุญาตไม่อ่านนะแต่เขาก็จะใช้ภาษาที่มันล้อมาจากภาษาสมัยคณะราษฎรนะณที่นี้อะไรประมาณนั้นนะ ก็จะพบว่า มันมีความพยายามนะของนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมในยุคหลังที่จะเชื่อมตัวเองเข้ากับประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ 2475 นะฮะซึ่ง ถือกันว่าเป็นหมุดหมายเป็น จุดแรกกำเนิดของ ระบอบประชาธิปไตย ในบ้านเรานะครับ ซึ่งความพยายามในการเชื่อมโยงเนี่ยไม่ได้มีแค่การทำหมุดออกมาแต่สัญญานะฮะสัญญา หรือการกระทำเนี่ย ก็ยังเชื่อมโยงด้วยคืออะไร คือหมุดเวอร์ชั่นของเดิมเนี่ยมันถูกฝังใช่ไหมฮะที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะฮะ หมุดอันนี้นะครับก็ถูกฝังเหมือนกันนะครับ ถูกฝังระหว่างการชุมนุมครั้งใหญ่เลยนะครับที่ ท้องสนามหลวงนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันมีความพยายามที่เชื่อมโยงมีความพยายามที่จะใช้สัญลักษณ์บางอย่าง สืบเนื่องกันนะครับ แน่นอนว่าความเข้าใจของคำว่าประชาธิปไตยในยุคคณะราษฎรกับยุคสมัยของเราเนี่ยมันอาจจะคนละเรื่องกันด้วยบริบทอะไรต่างๆที่ต่างไปโลกที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนไปแต่ว่า ความเชื่อมโยงบางอย่างนะครับมันก็ยังถูกดึงมาใช้ หรือถูกดึงมาให้มันมีความสืบเนื่องกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผม จะ อยู่ในความคิดของผมว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่เคยออกมาพูดว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่สนใจประวัติศาสตร์เขาจะพูดทำนองนี้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันก็น่าสนใจว่าถ้าเขาไม่สนใจแล้วเขาจะไป ดึงสัญญาที่มันเกิดขึ้นเมื่อ 70-80 ปีก่อนมาใช้ทำไมเขาไม่สร้างสัญญาที่เป็นยุคของเขาเองหรือเป็นแบบของเขาเองทำไมถึงมีความพยายามที่จะเชื่อมโยงนะฮะหรือย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับเราก็จะพบว่าในช่วงปี 63 เนี่ยกลุ่มกิจกรรมนักเคลื่อนไหวหลายๆกลุ่มนะครับก็ ตั้งชื่อนะครับกลุ่มตัวเองว่า คณะราษฎรนะครับยกมาตัวอย่างเช่น คณะราษฎรสเก็ตนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เขา paint สเก็ตเป็นลวดลายต่างๆแล้วก็ มาเล่นสเก็ตในที่ชุมนุมนะครับแล้วก็แสดงออกในรูปแบบของเขานะครับ action หนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเขาเอารูปพลเอกประยุทธ์เนี่ยขยายเป็นขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ชวนคนมาสเก็ตไถอยู่บนรูปคุณประยุทธ์นะฮะ นั่นคือกลุ่มคณะราษฎรสเก็ตก็สังเกตว่ามีการเอาคำว่าคณะราษฎรนะครับไปผสมกับกิจกรรมหรือผสมกับ action บางอย่างนะครับ ยังมีครับยังไม่หมดฮะ มี กลุ่มอะไรเนี่ย มี กลุ่มราษฎรนะฮะก็เป็นกลุ่มที่เวลาไปอยู่ในที่ชุมนุมเนี่ยเขาก็จะมากัน 5-6 คนนะครับแล้วก็จะมีกลองอันใหญ่มาแล้วเขาก็จะตีกลองเหมือนกับเป็นการโหมโรงเป็นการสร้างบรรยากาศในที่ชุมนุมนะก็มีการดึงชื่อมาใช้นะครับหรืออันที่อาจจะเรียกว่าตรงตัวที่สุดเลยก็คือ ก่อนการชุมนุมใหญ่นะครับใน วันที่ 14 ตุลาคมปี 63 นะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวเองว่าอะไรมีการเรียกขบวนตัวเองว่าอะไรก็อาจจะเรียกว่า3นิ้วบ้างนะครับหรืออาจจะถูกคนที่เห็นต่างนะครับเรียกว่า3กีบบ้างอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าชื่อ ที่เรียกว่าคณะราษฎร 63 เนี่ยก็มาถูกใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นก่อนการชุมนุม 14 ตุลา 63 นะที่เขามีการประกาศตัวเป็นชื่อนี้เป็นครั้งแรกนะก็จะพบว่าเนี่ย ถ้า คนที่เคลื่อนไหวในยุคนี้เขาไม่พยายามหรือเขาไม่สนใจประวัติศาสตร์ ว่าจะต้องตั้งชื่อว่าคณะราษฎรทำไมอ่ะก็ตั้งชื่อใหม่ก็ได้นี่ใช่ไหมชื่อมีเป็นร้อยเป็นล้านแต่ว่าทำไมไปเลือกชื่อนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า มันมีความเชื่อมโยงบางอย่างทางประวัติศาสตร์แล้วก็มันมีความสนใจประวัติศาสตร์บางอย่างเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องถามกลับไปว่าประวัติศาสตร์ที่คุณบอกว่าเขาไม่สนใจเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ของใครอันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามนะครับ ในปี 63 นะครับ ขออภัยผมโดดไปโดดมานะฮะแต่ว่าจะพยายามไล่เรียงนะครับว่า สัญลักษณ์หรือร่องรอยคณะราษฎรที่มันปรากฏในยุคการเมืองร่วมสมัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 63 ที่มันค่อนข้างจะเด่นชัดที่สุดเนี่ยนะฮะมีอะไรอีกนะครับ 24 มิถุนายน 2563 นะครับ มีการ เรียกว่า re-enact หรือว่าการ recreate จินตนาการและสร้างใหม่ บรรยากาศของย่ำรุ่ง 24 มิถุนายนนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีถ้าใครเคยดูภาพยนตร์ Star Wars นะฮะเคยเห็นไหมที่เวลาอะไรองค์จักรพรรดิพาลพาทีนจะติดต่อกับดาร์ธเวเดอร์เขาก็จะยิงเป็นเงาตัวเองมาใช่ไหมฮะ เทคโนโลยีนั้นถูกนำมาใช้ในการจำลอง บรรยากาศการประกาศอ่านประกาศคณะราษฎร ที่อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะฮะในย่ำรุ่งวันที่ 24 มิถุนายน 2563 นะครับก็คือไม่ได้ทำในสถานที่จริงเนาะที่สถานที่จริงคือตรงหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าแต่ว่าอันเนี้ยเขามาจำลองเหตุการณ์กันที่ ใกล้ๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใกล้ๆแมคโดนัลด์ราชดำเนินนะก็คือมีการขึงจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ฉายเป็นภาพนายทหารคนหนึ่งนะฮะกำลังอ่านประกาศ นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ผมมองมันน่าสนใจนะว่าเนี่ย สัญลักษณ์ของคณะราษฎรนะฮะก็ถูกหยิบมาใช้โดยเฉพาะในกลุ่มคณะราษฎรในการชุมนุมช่วงปี 63 เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ อีกอันนึงอันนี้เป็นกิมมิคที่ผมค่อนข้างจะชอบนะฮะก็คือ ถ้าใครย้อนกลับไปช่วงมกรานะคือตั้งแต่ก่อนกระแสม็อบเลยนะฮะมีกิจกรรมเล็กๆที่เรียกว่าวิ่งไล่ลุงนะฮะก็คือนัดรวมตัวไปวิ่งกันในสวนนะฮะ ปกติเราไปงานวิ่งเขาก็จะมีเหรียญแจกอยู่แล้วใช่ไหมฮะเหรียญหลักที่เขาแจกในงานวิ่งเนี่ยเป็นรูปตาใสตัวละครจากการ์ตูน4ช่องเรื่องไข่แมวนะฮะ แต่มันมีเหรียญพิเศษเหรียญลับอีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่คุณแค่มาร่วมวิ่งอย่างเดียวคุณจะไม่ได้เหรียญนั้นนะฮะเขาเรียกมันว่าเหรียญปราบกบฏนะฮะ เหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพานรัฐธรรมนูญนะครับและด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปหมุดคณะราษฎรนะฮะ กติกาคุณจะได้เหรียญนี้ได้ยังไง คุณจะต้องเอาสัญลักษณ์ที่มีลายธงชาตินกหวีดก็ดี เสื้ออะไรก็ดีที่เป็นสัญลักษณ์ของที่ใช้งานโดยกลุ่มกปปส.เอามาแลก เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเหรียญปราบกบฏนะฮะ แต่การที่คุณจะเอาได้เหรียญนี้กลับไปคุณมาวิ่งอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเอาสัญลักษณ์กลุ่มกปปส.มาแลก แปลว่าอะไรแปลว่ามันมีการสะท้อนนัยยะบางอย่างว่า การมองกลุ่มกปปส.โดยคนที่ทำเหรียญเนี่ยเขามองยังไงนะฮะอันนี้ผมก็จะไม่ฟันธงไม่ตัดสินแต่ว่า แฟกต์มันเป็นอย่างนี้นะฮะท่านที่ฟังอยู่ก็ลองไปตีความดูว่ามันเนี่ยการหยิบใช้สัญลักษณ์อย่างเนี้ย ผู้ที่ใช้เขาน่าจะตีความไปยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ ย้อนกลับมานะฮะขออภัยย้อนไปย้อนมาย้อนกลับมาอีกอันหนึ่งก็คือ ในม็อบในการฉายโฮโลแกรมเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนปี 63 นะฮะ กลุ่มนักกิจกรรมนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้ผมน่าจะเซฟมาจาก Facebook ของกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่า DRG นะฮะอะไรนะ จำชื่อกลุ่มภาษาไทยไม่ได้นะฮะ แต่ชื่อภาษาอังกฤษว่า DRG นะลองไป search ดูนะฮะ เขาจินตนาการดูว่า ถ้าพวกคนในคณะราษฎรมันมีไลน์ถ้าสมัยนั้นมันมีไลน์เนี่ย มันน่าจะคุยอะไรกันวะ นะฮะอันนั้นเป็นโปสเตอร์ที่เขาทำมา PR แล้วก็ชวนคนไปร่วมชุมนุมในเช้าวันที่24 มิถุนายนปี 63 นะครับซึ่งอยู่ด้านนอกนะฮะลองไปดูได้นะฮะ คนในไลน์ก็จะมี พญาพหลนะฮะมีอาจารย์ปรีดีนะครับแล้วก็จอมพลป.อันนี้ตลกมากเลย แกใช้ชื่อ ID Line แกที่ปรากฏในไอ้โปสเตอร์นั้นว่า Believe me ก็ไม่รู้ว่า Believe me เชื่อกูเรื่องอะไรนะฮะ แต่ว่าเนี่ยเราจะเห็นว่า สัญลักษณ์ของคณะราษฎรเนี่ยมันถูกหยิบมาใช้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ถูกหยิบมาใช้ในลักษณะเอามาอาเซวรวาทเอามาบูชาแต่ว่ามันเป็นการหยิกแกมหยอกเป็นการเนี่ยเล่นกับสัญลักษณ์นะครับซึ่ง มัน ก็จะทำให้เห็นว่า สิ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์คณะราษฎรมันไม่ตายคืออะไรมันยังมีความเชื่อมโยงมันถูกหยิบใช้ได้ และถูกหยิบใช้ได้ในมิติที่หลากหลายไม่ใช่แค่ต้องมา แสดงความเคารพหรืออะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสามารถทำแซวได้นะฮะ คนที่น่าจะถูกหยิบไปทำเป็นมีมมากที่สุดน่าจะเป็นจอมพลปนะแต่ว่าอีกอันหนึ่งอันนี้ตัวนี้ก็ได้อันนี้เป็นเดี๋ยวรบกวนอาจารย์นะฮะ อันนี้เป็นอาจารย์ปรีดีนะฮะแต่ว่าเขาเอามา X กับ One Piece นะฮะอันนี้จะเป็นป้ายตามล่าประกาศจับโจรสลัดนะฮะแต่ว่าเนี่ยก็จะพบว่า คณะราษฎร เป็นสิ่งที่มันบางคนอาจจะบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่จบไปแล้วแต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มัน ตีความหรือมันหยิบมาเล่ามาเล่นได้อย่างหลากหลายนะฮะนักวิชาการก็อาจจะไปทำในมุมไปค้นหาว่ามันยังมีมุมไหนเรื่องไหนที่ไม่ได้เขียนนะฮะแต่ว่าในมุมของนักสร้างสรรค์หรือมุมของนักกิจกรรมเนี่ย เขาก็จะลองดูว่า สัญลักษณ์คณะราษฎรหรือยุคสมัยคณะราษฎรเรื่องราวของคณะราษฎรเนี่ยมันสามารถหยิบมาเชื่อมโยง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ยังไงนะมันก็มีหลากหลายสไตล์นะฮะ ก่อนจะปิดตรงนี้นะฮะมีอีกตัวหนึ่งไหนๆเพื่อนเรามานะฮะก็จะชวนขายของให้เพื่อนนะฮะประชาไทนะฮะ อันนี้ทำมาในบริบทเลือกตั้งนะฮะ ขอบคุณอาจารย์ ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่า1คนเท่ากับ1เสียงนะฮะอันนี้สำนักข่าวประชาไททำขายระดมทุน เป็นช่วงบริบทเลือกตั้งนะฮะเข้าใจว่ามันเอามาจากอะไรที่มี ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาพูดประมาณว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยมันฉลาดไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นไอ้คนเมืองเนี่ยคนกรุงเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าคนจะต้องมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่าคนชนบทที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะ เนี่ยก็เป็นเสื้อที่ทำมาตอนแคมเปญรณรงค์เพื่อจะย้ำว่าอะไรว่า ราษฎรไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนแต่ว่าสิ่งที่เราทุกคนมีเท่ากันคือ1สิทธิ์1เสียง ในวันเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยสัญลักษณ์คณะราษฎรที่มันถูกหยิบใช้ได้อย่างลื่นไหลนะครับ หรืออย่างตัวนี้อันนี้จะเป็นของสำนักพิมพ์นะฮะสมมุตินะฮะ ก็เป็นการไปตัดประโยคนะครับจาก ประกาศคณะราษฎรฉบับที่1นะฮะพึงรู้เถิดว่าประเทศเรานี้เป็นของราษฎรนะฮะอันนี้ก็คือเป็นของสำนักพิมพ์สมมุติทำขายช่วงปี63นะครับ ก็จะพบว่าคณะราษฎรเนี่ยก็มีคุณูปการอีกอันหนึ่งคือสร้างงานสร้างอาชีพได้เยอะเหมือนกันนะฮะ คือผมเล่าไปมันดูเหมือนเป็นเรื่องตลกนะแต่ว่าถ้ามันย้อนกลับมาที่แก่นคืออะไรคือหมายถึงว่าเฮ้ย ของสิ่งนี้อุดมการณ์สิ่งนี้หรือเรื่องราวของคนกลุ่มนี้มันมี value มันมีคุณค่าบางอย่าง ถ้าเรื่องราวของคณะราษฎรมันไม่มีคุณค่านะครับผมก็คิดว่าคงไม่มีใคร หยิบมาสร้างสรรค์ทำต่อใช่ไหมของไม่ดีใครจะมาเล่นต่อแต่ว่าเราก็พบว่า มันน่าจะมีจุดเริ่มต้นหรือมันมีสารตั้งต้นอะไรบางอย่างที่ ขึ้นอยู่กับว่าคนในยุคต่อๆไปคุณจะมองคุณจะตีความหรือคุณจะเอาเรื่องราวของคณะราษฎร มาเล่าต่ออย่างไรนะครับแต่ เนี่ยความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือว่าการใช้สัญลักษณ์คณะราษฎรเป็นสัญลักษณ์เนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะของกลุ่มที่ อาจจะเป็นกลุ่มที่ผมใช้คำว่าเรียกตัวเองนะเขาเรียกตัวเองว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยหรือก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะเคลื่อนไหวไม่รับอำนาจทหารพูดงี้อาจจะชัดที่สุดนะฮะโดยเฉพาะในบริบทการต่อต้านการรัฐประหารหรือว่านายกรัฐมนตรีคนที่อาจจะ เป็นผู้นำคณะรัฐประหารแล้วก็ลงเลือกตั้งภายใต้กติกาที่หลายฝ่ายอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นธรรมอะไรเงี้ยนะฮะ แต่การใช้สัญลักษณ์ของคณะในยุคสมัยคณะราษฎรนะไม่ใช่ของคณะราษฎรแหละในยุคสมัยคณะราษฎรหรือประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย ก็ถูกอีกกลุ่มหนึ่งหยิบไปใช้เหมือนกันนะครับเช่นนะฮะ ในปี 2562 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อนะฮะมีการเปลี่ยนชื่อหอประชุมกองทัพบกนะฮะโดย นำชื่อของ พงเจ้าบวรเดชนะฮะแล้วก็พญาศรีสิทธิสงครามหรือดิ่นท่าราบที่เป็นนายทหารคนสำคัญของคณะกู้บ้านกู้เมืองที่เสียชีวิต ระหว่างการสู้รบกับทหารของคณะราษฎรนะฮะแล้วก็เหตุการณ์นั้นในภายหลังถูกเรียกว่าเหตุการณ์กบฏบวรเดชนะฮะ ก็มีการนำชื่อ ของทั้งสองท่านนี้ไปตั้งเป็นชื่อห้องประชุมกองทัพบกนะครับ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะหรือย้อนกลับไปนะฮะที่เรื่องของการเปลี่ยนหมุดนะฮะ ถ้าเราไปดูข้อความบนจารึกระหว่างหมุด original นะครับหมุด ที่ระลึก หมุดก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญหรือที่เราเรียกในชื่อ nickname ว่าหมุดคณะราษฎรนะฮะ กับหมุดอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่าหมุดหน้าใสนะฮะ ผมอยากจะลองชวนทุกท่านนะฮะไปลองอ่านตัว text ที่อยู่บนหมุดนะฮะแล้วลองเทียบดูว่า อุดมการณ์หรือชุดความคิดที่มันน่าจะอยู่เบื้องหลังหมุดทั้งสองอันเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะฮะ การ แล้วก็อาจจะชวนตีความชวนคิดต่อว่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนจากหมุดคณะราษฎร หมุดก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญมาเป็นหมุดที่เราเรียก nickname มันว่าหมุดหน้าใสเนี่ยแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังมันน่าจะเป็นอะไรนะก็อยากเชิญชวนลองไปดูกันนะฮะ หรือว่าอันสุดท้ายนะฮะอาจจะเป็น อีกความพยายามหนึ่งนะฮะในปี 65 นะฮะก็คือถ้าใครเคยไปตรงแถว รัฐสภานะฮะมันจะมีสะพานข้ามคลองอันหนึ่งนะฮะชื่อว่าสะพานพิบูลสงครามนะครับ ทีนี้วันดีคืนดีก็มีคนทำป้ายนะฮะป้ายแบบป้ายธรรมดาเลยนะฮะ เขียนว่าสะพานท่าราบนะครับซึ่งท่าราบเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงคุณดินท่าราบนะฮะ เราไปแปะไว้นะฮะทีนี้ก็มีคนตาไวนะครับไปเห็นปุ๊บ ก็มีสำนักข่าวหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นประชาไทยด้วยนะฮะก็ report รายงานข่าวนี้ออกไปหลังจากนั้นป้ายก็ถูกเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นสะพานพิบูลสงครามตามเดิมนะฮะ ถ้าใครได้ผ่านไปตรงสะพานนั้นผมอยากจะไปชวนดูตรงป้ายชื่อตรงสะพานเนี่ยเรายังจะพบว่ามันจะมีรอยถลอกอยู่เลยนะฮะก็คือน่าจะเป็นกาวหรือเป็นอะไรสักอย่างที่เขาเอาไปแปะทับแล้วถูกลอกออกมานะฮะแต่เราก็จะเห็นว่า เนี่ยเรื่องราวของคณะราษฎรหรือประวัติศาสตร์ในยุคที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย มันมีการหยิบมาใช้ของทั้งสองฝากอุดมการณ์ทั้งอาจจะเรียกว่ากลุ่มที่เห็นด้วยกับการอภิวัฒน์สยามการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย มันยังมี dynamic มันยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะหรืออันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายนะฮะก็ ล่าสุดก็มีการเอาคณะราษฎรหรือประวัติศาสตร์ในยุคนั้นจับไปลงเป็นการ์ตูนนะฮะ จากสองฝากฝั่งเหมือนกันนะฮะ อันหนึ่งก็คือหนังสือของคุณสะอาดนะฮะอะไรนะ นักเขียนผีแห่งสยามนะครับ2475นักเขียนผีแห่งสยามนะซึ่ง เอาตัวละครที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นคนที่เขียนเหมือนกับเป็นเขียนข่าวในชื่อคนอื่นอ่ะเขาถึงเรียกว่านักเขียนผีก็คือไม่ได้ออกงานในนามตัวเองแต่ว่าไปเขียนเรื่องที่มันเป็นเรื่องการเมืองซึ่งในบริบทในยุคนั้นผู้หญิงอาจจะไม่ได้ถูก ไม่ได้ความคาดหวังที่ สังคมในยุคนั้นมีต่อผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีว่าเอ้ยคุณต้อง ออกมาพูดเรื่องการเมืองคุณก็เป็นแค่แม่บ้านแม่เรือนไปอะไรจากบริบทในยุคนั้นแต่ว่าคุณสะอาดเนี่ยเขาเล่าในมุมว่าเฮ้ย ถ้าเป็น นักข่าวคนหนึ่งที่ เขียนข่าวแล้วออกในชื่อคนอื่นอะแต่ว่าเขามี โลกทัศน์ที่ค่อนข้างก้าวหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็สะท้อนมุมมองของเหตุการณ์อภิวัตผ่านสยามผ่านสายตาของนักข่าวคนนี้คือไม่ได้เล่าเรื่องคณะราษฎรตรงๆ แต่เล่าเรื่องของคณะราษฎรผ่านมุมมองของบุคคลที่3นะครับของนักข่าวหญิงที่ชื่อว่านิพาเนี่ย ผมก็ว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจนะส่วนอีกชิ้นหนึ่งผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูก็คือ Dawn of Revolution แต่ว่าเข้าใจว่า เป็นเรื่องที่อาจจะมองคณะราษฎรในอีกมุมหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นมุมที่เห็นด้วยกับคณะราษฎรนะแต่เราก็จะพบว่าเนี่ย เรื่องราวของคณะราษฎรมันถูกหยิบมา ใช้มาเล่ามาทำมาขยายใหม่นะครับในด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไปนะครับก็ สุดท้ายนะฮะรอบนี้ก็คือขอ PR นิดนึงนะฮะตอนนี้คอลเลกชันส่วนหนึ่งของผมนะครับแสดงอยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้ประชาธิปไตยพิพิธภัณฑ์พระปกเกล้านะครับงานจะมีถึงแค่วันที่ 29 นี้เท่านั้นนะครับในนิทรรศการที่ชื่อว่า Inspired by คณะราษฎรนะฮะใครที่ อยากไปดูของสะสมอื่นๆนะครับ เช่นสมุดที่มีรูปพารัฐธรรมนูญอยู่คู่กับพระบรมฉายาลักษณ์พระมหากษัตริย์นะครับที่ทำในยุคนั้นนะก็ไปดูได้นะครับหรือว่าของสะสมชิ้นอื่นๆนะที่คงไม่ได้เอามาแสดงบ่อยๆนะครับ แล้วก็ นิทรรศการที่ด้านหน้าก็เดี๋ยวชวนไปเล่นไปดูกันได้นะครับแล้วเราก็มีตาประทับมานะใครอยากได้ที่คั่นหนังสือที่มีลายหมุดนะฮะทั้งหมุด3นิ้วแล้วก็หมุดคณะราษฎรนะครับก็ไปปั๊มกันได้นะครับ สุดท้ายผมมีคำถามแจกสติกเกอร์1อันนะฮะอันนี้เราขายอันละ50นะฮะแต่ว่า อันนี้จะแจกตอบคำถามแจก1ชิ้นนะฮะเป็นคอลเลกชันของเราเองนะฮะ วันที่หมุดคณะราษฎร63ถูกเอาไปฝังนะฮะที่สนามหลวงเป็นวันที่เท่าไหร่ฮะมีใครในที่นี้ทราบไหมครับเชิญครับ
19 กันยายน 63 ครับ
ยังไม่ถูกเกือบละเกือบละ เกือบละ
เฉลยมันอยู่ในเสื้อเลยนะไปไหนละ
เกือบละ
เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว
ผิดไปนิดเดียวผิดไปนิดเดียวครับ โอเคถูกต้องครับ ก็คือม็อบนั้นเขาไปนอนค้างคืนนะฮะแล้วก็ฝังหมุดกันตอนย่ำรุ่งนะครับก็
ไม่ ได้ว่าเองนะอยู่ตรงนี้นะครับมาดูได้แค่20ตรงนี้ครับ
รอบนี้ผมจบประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ